แฟนคอหนังชอบคอเกม Gamer Movie สวัสดีครับผมมาพบกับ ช่อง Gamer Movie นะครับผมนะแล้วผมบอยนะครับผมแล้วก็ วันนี้นะครับเราจะมา React นะครับ Official Trailer to F โฟร์ Thailand คือจะอธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วของ ซีรีส์ F โฟร์ อ่ะเมื่อครบหก อี พี อ่ะหก อี พี แรกมันจะคือการประมวลผลทุกคนว่ามันจะไปต่อยังไงแล้วควรจะอัปเดตอะไรยังไงอะครับผมนะแต่ F โฟร์ เวอร์ชันไทยอ่ะมันเพิ่งไปห้า อี พี เองนะครับแล้วก็เพิ่งปล่อยตัวอย่างเฟสสองออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู trailer ที่สองกันดีกว่าครับผม คือผมคิดว่าเขา ประมวลผลเร็วไปนิดนึงนะครับแสดงว่าเนื้อเรื่อง พอจะบอกกันว่าเฟสหนึ่งกับเฟสสองอ่ะเนื้อเรื่องเฟสสองอ่ะมันจะเข้มข้นกว่าเฟสแรกนะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมัน ประสบความสำเร็จไปมากแค่ไหนสำหรับเฟสแรกนะครับผมนะแล้วเฟสที่สองจะมีการปรับปรุงอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับเรามาเริ่มดูกันเลยสาม สอง หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา สาม สอง หนึ่งเริ่ม กระแสดีใช่ไหม และก้าวต่อไป
ต่อให้ฉันต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ หรือใครจะว่ายังไงก็ตาม สุดท้ายลึกๆในใจฉัน ก็ยังเชื่อในตัวเขาอยู่ดี ไม่มีใครเป็นแบบกอย่าได้ กอย่าก็คือกอย่า
ไม่แปลกใจเลยนะว่าที่ผ่านมา อะไรอะไรก็หมุนรอบตัวเธอได้ขนาดนี้
ขอบคุณนะคะ
ก็ต้องช่วยอยู่แล้วสิก็คุณเป็นแฟนผม
เออ
พร้อมจะแก่ขึ้นอีกปีหรือยังคะ
ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป ทุกอย่างมันจะพัง
จู่ๆพ่อกับแม่ก็บอกให้ฉันมั่นกับคนนี้เฉยเลย
ไม่ได้เป็นการคลุมถุงชนแน่นอน
ครั้งนี้แม่มึงเอาจริงแล้วนะเว้ย แม่ทามอ่ะฉลาดกว่าที่เราคิดอีกนะ
พวกชีวิตคนรวยอ่ะ ไม่ต้องพยายามเข้าใจเขาหรอก อะไรที่ทำไม่ได้อ่ะ ก็คือทำไม่ได้
ใครวะ
อย่าฝืนเลย
เฮ้ยเฮ้ย ในห้าห้าหนึ่งห้าวะ
นายกลับไปที่ของนายนะ
กูตัดสินใจแล้ว ไอ้โฟจะไม่มีเชี่ยเลย
แล้วเพื่อนมึงอ่ะช่างแม่งดิวะแตกก็แตกมึงคิด
เฮ้ย
เหรอมึงจะให้โฟแตกจริงเหรอ โกย่า มึงยอมรับเหยทามอย่างมึงก็แค่เด็กหัวของเล่นนั่นแหละ
เฮ้ยมึงจะตีกันเองเหรอ
ความรักมันอาจจะสวยงามมากนะ
โถ่เอ้ย
แต่อย่ามาใช้คนอย่างพี่เลย
เคยคิดไว้บ้างไหมอะว่าอนาคตของนายจะเป็นยังไงอะ
ฉันรู้ว่ามันก็ยากเลย คงมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลย
แต่อย่าหวั่นไหวนะทุกความถูกต้อง มันมีบางสิ่งต้องแลกมาเสมอ
โอ้
ฉันไม่ต้องการเธอกลับไป อยู่ในโลกของตัวเอง
ถึงหนูจะแพ้อะแต่ไทม์จะชนะค่ะ
หนูว่าครั้งนี้แม่ทำเกินไปจริงๆกับความสมบูรณ์แบบมันไม่มีคำว่ามากเกินไปหรอก
มึงบอกมาเลยมึงอยากทำอะไรอ่ะ พวกกูพร้อมช่วยเว้ย
ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะจบยังไงจนกว่าเราจะเห็นผลลัพธ์มันกับตา
อ๋อ
แต่ฉันมั่นใจนะ ว่าถ้าฉันมีเธอ
อยู่ในโลกที่มีเธอเธอทำให้โลก
เราต้องทำมันสำเร็จแน่ๆ
ความหมาย
อ๋อ
อ่ะเรียบร้อย นี่ไงที่กูบอกไลฟ์สไตล์ที่พวกมึงไม่เคยรู้จัก
โอ๊ยมันจะไป work ตรงไหนวะ
โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ลงสองช่องนะ ช่องอารายการ React แล้วก็รายการ บี บี Fast นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ